สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น่ารักครับ รายการที่จะมาสัมภาษณ์คนในรั้วโรงเรียนสมุทรปราการ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกีฬาสีที่ผ่านมา พร้อมกับเปิดวาร์ปจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ หนึ่งสองสามน่ารักครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
เนยอยู่มอไหนล่ะครับ
มห้าค่ะ
อยู่สีชมพูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกีฬาสีที่ผ่านมาสนุกไหม
สนุกค่ะ ก็สนุกดี
แค่นี้เหรอ เอ่อขอ red flag คนที่ไม่ชอบ
อะไร
เอ่อข้อเสีย แบบนิสัยที่แบบเจอคนแบบนี้แบบไม่โอเค
อ่าเอาไปพูดในทางไม่ดี
อ๋อ สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงครับ
อ่าก็ มีคนที่ชอบอ่ะ
โอ้ย เอ่อสุดท้ายขอเปิดวาร์ปได้ไหมครับ เปิดวาร์ปไอจี
อ่าบัตเตอร์มีรูบี้ค่ะ
โอเค หนึ่งสองสามพูดน่ารักครับนะ
อ่า
หนึ่งสองสามน่ารักครับ
A few moments later.
หนึ่งสองสามน่ารักครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
แครอทค่ะ
เอ่ออยู่มอไหนล่ะครับ
มห้าค่ะ
อยู่สีแดงใช่ไหม
ใช่
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกีฬาสีที่ผ่านมาทำอะไรบ้างสนุกไหม
สนุกดีเพราะว่า ได้เดินพาเหรดก็ได้วิ่งแข่ง ชอบวิ่งค่ะ
ได้ที่ได้ที่หนึ่งปะ
ที่สอง
เก่งแล้วเก่งแล้ว เอ่อขอ red flag คนที่ไม่ชอบเป็นยังไงนิสัย
ไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะ ไม่ชอบคนโกหกค่ะ เอานี้ดีกว่า
สถานะหัวใจเป็นยังไงตอนนี้
มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนอะไรอย่างงี้เปิดเปิดวาร์ปได้ไหมครับ
ได้
เปิดวาร์ปกับกล้องเลย
C A R R O T N A T W A ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามมันน่ารักครับหนึ่งสองสามน่ารักครับ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
หนึ่งสองสามน่ารักครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชายค่ะ
ชื่อชายอยู่มอไหนล่ะครับ
อยู่มห้าทับสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อศิลป์จีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นสาวไชน่า
เออ เออชายรู้สึกยังไงเกี่ยวกับกีฬาสีที่ผ่านมาครับ ได้ทำอะไรบ้างแล้วก็สนุกไหม
อ๋อ เอ่อความรู้สึก ได้ทำเอ่อได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอ่อ head stand ก็
อ๋อ
รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆกับการเอ่อทำงานครั้งนี้ แล้วก็ รู้สึกได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างในการทำงานของกีฬาสีมากกว่าเอ่อมากกว่าเดิม
สแตนได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ
เอ่อ ขอ red flag หนึ่งอย่างคนที่ไม่ชอบนิสัยยังไง
คนที่ไม่ชอบคือคนคนที่ไม่รู้หน้าที่ตัวเองไม่รู้สถานะว่าตัวนี้คนตัวเองควรทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
สถานะหัวใจเป็นยังไงครับตอนนี้
ว่างมาก
ชอบคนชอบคนนิสัยแบบไหน
ว่างสุดๆคนที่มีนิสัยคล้ายกัน นิสัยอะไรตรงๆกันเพราะว่า
คล้ายๆกับเรา
จะได้ปรับตัวที่เอ่อการปรับตัวได้ง่ายประมาณนั้นใช่ครับ
จะได้ ไปกันได้ รบกวนเปิดวาร์ปทิ้งท้ายหน่อยครับ
<laughs> C H I I จุด underscore จุด Y A A ค่ะ
โอเค พูดหนึ่งสองสามแล้วน่ารักครับหนึ่งสองสามน่ารักครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามน่ารักค่ะ
น่ารักครับ
อ่ะชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อมินครับ
ชื่อพี่ครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเตะบอลครับ
มาเตะตะกร้อพี่
อยู่โรงเรียนอะไรกันคะ
อยู่ปทุมสมุทรปราการครับ
โรงเรียนเดียวกับมันนะพี่
โรงเรียนเดียวกัน อยากถามว่าวันนี้มาแข่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ ชนะวันนี้ครับ
ชนะโรงเรียนอะไรคะ
ชนะ ชนะโรงเรียน ภูเจริญครับ แล้วก็ชนะแชมป์นะครับโทษที
อ๋อชนะแชมป์ด้วย อยากถามสถานะหัวใจได้ไหมคะว่าโสดหรือว่ามีแฟน
โสดครับ
สด
โสดงั้นแจกวาร์ปได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ไอจี
ครับ เอ่อ C H N W I R S R I R A K ครับ
ไอจี
underscore P ตัวใหญ่แล้วก็ E ตัวเล็กสองตัวแล้วก็ underscore สองศูนย์ศูนย์แปด
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งสองสาม น่ารักครับ
น่ารัก ครับ
กีฬาสีปีนี้ผอรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อปีนี้ก็รู้สึกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่ดีนะครับ แล้วก็เห็นความสามัคคีความตั้งใจของเอ่อนักเรียน ที่มุ่งมั่นในการฝึกซ้อมให้แต่ละสีนั้นได้มีผลงานออกมา จริงๆแล้วมันแฝงไปด้วยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มันทำให้เราทำงานเป็นทีม นี่คือ เอ่อ การประสบความสำเร็จของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาต้องการแบบนี้ในอนาคต
แล้วแอบกระซิบได้ไหมคะว่าแบบผอเห็นแบบพาเหรดเนี่ยสีไหนผอแบบประทับใจแบบเป็นที่สุดไหมคะมีไหมคะ
คือคือ มัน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 มีคอนเซปต์ที่ดีทุกทุก ทุกคณะสีเลยอ่ะ จนจนแยกไม่ออกว่าคณะไหนอ่ะดีกว่ากัน แต่ แต่คณะเนี้ยบอกเลยว่าเอาไปเดินงานเจดีย์อ่ะไม่อายเลย ทุกคณะเนี่ยถ้าถ้าได้ไปโชว์ในงานพระสมุทรเจดีย์เดินกลางตลาดนะ คือมันมันจัดงานยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนกีฬาเอ่อกีฬาแห่งชาติ หรือกีฬาซีเกมอะไรประมาณนั้นน่ะก็ถือว่า ให้คะแนนร้อยเต็มร้อย
โอ้ยนี่คือสิ่งที่ผอแบบพูดออกมานะคะ จากความรู้สึกเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น่ารักครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อครูกาก้าค่ะ
อ๋อครูอาก้าสอนวิชาอะไรครับ
สอนประวัติศาสตร์ม หก ค่ะ
อุ้ยอยู่มสอนมหก
ใช่
ครูอาก้ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับกีฬาสีที่ผ่านมาได้ทำอะไรบ้าง
เอาว่าไม่ทำอะไรบ้างดีกว่านะทำหลายอย่างมากค่ะ
เป็นแม่
เออเป็นพิธีกรส่วนใหญ่เป็นพิธีกรเป็นคนดูแลพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับ อ่า พิธีกรแหละส่วนใหญ่เป็นพิธีกรบนรายการทั้งวัน
เป็นแม่งานเนาะ
อ่าไม่เชิงแต่ก็
ไม่เชิง ทำเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ก็ไม่ต่างเออเออไปทุกอย่างเอาไปทุกอย่าง เอาไปทุกอย่าง เออ
อืมเอ่อครูอาก้ามี red flag ไหมครับสำหรับแบบไม่ชอบคนนิสัยอย่างนี้ แบบไม่ได้เลย
ไม่ชอบคนที่ใส่อย่างนี้เหรอ อันนี้อันนี้คือไม่ชอบเลยใช่ไหมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบแบบไม่ชอบเลย
ไม่ชอบผู้ชายขี้แอค เออเป็นคนไม่ชอบ
แบบ ขี้แอคหรือ
ใช่แบบ
หรืออะไรอย่างงี้ไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่ไม่ชอบผู้ชายขี้แอคเพราะว่ารู้สึกว่า มันเกิน เอาอะไรมาหล่อ
แบบมันหน้ามันโหนก
แค่นั้น เออ คือเอาอะไรมาหล่อถึงว่ามันได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือไม่ต้องแอคก็ได้คุยกับปกติก็ได้ทำไมแบบ คือเวลาคุยแบบ อะไรมีอะไรล่ะครับอะไรเงี้ยคือไม่เข้าใจทำไมมึงก็บอกมีอะไรก็คือก็จบไหมมึงมาแอคทำไมก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบไม่ชอบผู้ชายแอค
อ๋อแล้วคนที่ชอบล่ะชอบคนนิสัยยังไง
ชอบ ชอบแบบเนี้ย
โอ้ย
ชอบแบบเนี้ย
โอ้ย
ชอบแบบผู้ชายที่คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกว่าคือด้วยเราเป็นเพศที่สามใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราอะมีความ friendly อยู่แล้ว แล้วเราชอบเล่นกับผู้ชาย ดังนั้นอ่ะ เราก็จะชอบผู้ชายที่เขาแบบเล่นด้วยกับเรา เออเข้าใจปะคือเวลาไปเจอผู้ชายที่แบบอย่างที่บอกไม่ชอบคนที่ act เพราะว่าเวลาไปเล่นด้วยอ่ะเขา act ก็คือไม่เข้าใจว่าคือกูไม่ได้ต้องการแบบมึงหล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ
เขาถึงยาก
act ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
นั่นแหละนี่คือสิ่งที่แบบชอบกับไม่ชอบ
เออทิ้งท้ายขอรบกวนเปิดวาร์ปได้ไหมครับ
วาร์ปอะไรอ่ะ ไอจีเหรอ
วาร์ปไอจี
ก็ จี ดี ศิวกรเนาะ G จุด D จุด แล้วก็ S I W A K O R N นะคะ
ทักได้ตลอดไหม
ก็ทักมาตลอดนี่เออ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ